วิกฤตการณ์โลกร้อน ภาวะที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบนี้ ขบวนช้างห้าเชือก ที่ได้รับการรักษาและฟื้นฟูจิตใจ เดินทางร่วมกับคนตามโครงการ เดินกับช้าง ร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลง โดยนักกิจกรรมและอาสาสมัคร กรีนพีซ ทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศ วันนี้พวกเขาเดินทางมาถึงเมืองโบราณ
คือช้างเนี่ยนะครับก็ เป็นช้างสืบเนื่องนะครับจากโครงการ ลดโลกร้อนนะครับก็คือเอาช้างออกมารณรงค์นะครับจากของกลุ่มกรีนพีซเนี่ยแล้วก็ คือเดินรณรงค์เรื่อยมานะครับจากเขาใหญ่นะครับผ่านมาถึงบริเวณของปากอ่าว นะครับผ่านไปที่บางปะกงแล้วก็กลับมาที่เมืองโบราณซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ พื้นที่นะครับที่ เราจะเห็นได้ว่า มีส่วนเกี่ยวข้องกับกับเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติซึ่งถามว่าเกี่ยวข้องกับเมืองโบราณไงก็ก็เกี่ยวข้องนะครับเพราะเมืองโบราณเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ ทำ แนวทางเรื่องของ วิถีไทยหรือว่าธรรมชาติเนี่ยมาโดยตลอดนะครับก็สืบเนื่องนะครับจากพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยพระองค์ท่านทรงทรงคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพอเพียงคือพออยู่พอกินพอใช้ นะครับ
เมื่อโลกทั้งใบเชื่อมโยงถึงกันและทรัพยากรธรรมชาติไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นของทั้งโลกใบนี้ไม่ใช่แม้กระทั่งของมนุษย์เพียงเผ่าพันธุ์เดียวแต่หมายรวมถึงสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบนี้
นะครับก็วันนี้นะครับก็ช้างได้ได้ได้มารณรงค์มาถึงเมืองโบราณนะครับก็ มามาปลูกสร้างอ่ามาปลูกจิตสำนึกนะครับให้ให้คนเนี่ยรู้จักที่จะปลูกต้นไม้นะครับถ้าในป่านะครับเหมือนกับช้างเนี่ยมาส่งสัญญาณบอกว่าถ้าในป่ามีต้นไม้นะครับช้างก็จะไม่ต้องออกมาออกมาเดินรณรงค์อย่างนี้ เป็นการสืบเนื่องนะเดียวกันกับโครงการของพระองค์ท่านซึ่งพระองค์ท่านบอกแล้วว่าให้ให้ช่วยกันปลูกต้นไม้ซึ่งอาจจะเป็นทางรอดเดียวของของของมนุษย์นะครับที่จะอยู่ได้ในในในโลกใบนี้ต่อไปในภาวะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับเมืองโบราณเห็นถึงถึงความสำคัญตรงนี้จึงจึงได้จัดกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมา
ภาวะโลกร้อน ปัญหาที่ไม่อาจปฏิเสธและไม่มีใครเพียงคนเดียวสามารถหยุดยั้งได้ ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริคือหนึ่งทางรอดของโลกใบนี้ นี่คือมหัศจรรย์แห่งพระอัจฉริยภาพและวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลคำสอนของพ่อที่พร่ำสอนมาหลายสิบปีจนวันนี้วิกฤตการณ์โลกย้ำชัดว่าถึงเวลาปฏิบัติตามคำพ่อสอนก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป